สวัสดีครับอั้นอาหารบ้านๆ
คุณตังลดเสียงลงหน่อยคุณตัง
พบกันอีกเช่นเคย
เบาๆหน่อย
วันนี้วันที่
ได้ยินไหม
16วันหวยออก มีใครถูกหวยมั่ง วันนี้ซื้อหวยไม่ถูก ก็เลยมีเมนูนี้มา วันนี้ ผักกาดดอง มะเขือแตงกวา แล้วก็น้ำพริกอะไรเนี่ยน้ำพริก
หมู
มีแค่นี้วันนี้ ไม่ถูกหวย <laughs> ไม่ถูกหวยก็กินแค่นี้ เพราะงั้นซื้อหวยหมด คนไหนไม่ถูกก็ อย่างว่าเลย กินแบบ ประหยัดประหยัด save save ไว้แก้ตัวใหม่ วันที่1งวดหน้า <laughs> หวยมันดังจน46ไง ประธานาธิบดีของสหรัฐคนที่46คนใหม่เลย แต่ไม่มีใครคิดถึง นี่ก็ซื้อลอตเตอรี่ไปใบนึงไม่ถูก ไม่ไกลโดยซ้ำไป ซื้อ188มันออก661คนละเรื่องเลย <laughs> ไม่ถูกนะ วันนี้ก็ แค่นี้พอ <laughs> ซื้อหวยไม่ถูกต้องกินแค่นี้ กินหวยแล้วกัน แต่แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะ แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว เริ่มเลยแล้วกัน น้ำพริกน้ำพริก ผักชีลาว ผักชีต้นหอม แล้วอันนี้อะไรรู้ อันนี้เขาเรียกผักอะไรผักลืมผัว
อืม
ผักลืมผัว มันอร่อยมากเลยลืม ไม่ใช่ว่าลืมทิ้งไว้นะ ทิ้งไว้ข้างทางนะ นี่ผักลืมผัวคือมันอร่อยมากกินจนลืมเหลือไว้ให้ผัว นี่ น้ำพริกก่อนเลย นะ
อันนั้นไก่ ไก่กับน้ำส้มกินด้วยนะ เดี๋ยวกินด้วย หิวข้าวแล้ว น้ำส้ม อันนี้หุงข้าวไหนเปิดดูสิเปิดดู
อืม
เปิด ว้าหุงข้าวเป็นด้วย
ลองผักลืมผัวดูดิ อร่อยไหม
อันนี้นม
ที่อื่นเขาเรียกผักอะไรไม่รู้เนี่ย
อันนี้บ้านนมสด บ้านนมสด
ที่โคราชเขาเรียกผักลืมผัว
ไก่กันเนาะ
อันเดียวกันนั่นแหละเรียกเหมือนกันนั่นแหละ
ใช่เหรอ
อืม
ที่อื่นเขาเรียกอันเดียวกันไหม
ก็เรียกอันเดียวกันนะบ้านแกก็เรียกเหมือนกันนั่นแหละ
เหรอใช่ไหมไม่เคยได้กินนะแถวบ้าน แซ่บแซ่บ
จริงๆ เขาแค่อยากมีเวลาอยู่กับแม่เขาค่ะคุณป้า
มะเขืออ่อนโอ้โหเนื้ออ่อนเลย ขาวจั่วเลยเนี่ย
ไอ้สิงคือบ่มาหาสมจิตหลายมื้อแล้ว สมจิตคิดฮอดอ้ายหลายหลาย ถ้าไอ้สิงบ่ไปหาสมจิตที่รีสอร์ทกลางล่านะ สมจิตสิไปมีผู้บ่าวใหม่
ผักกาดขาว
สมจิตคิดฮอดอ้ายหลายหลาย
สุดยอดสุดยอด ไม่ต้องอาศัยน้ำล้างคอไม่ต้องอาศัยน้ำกระตุ้นให้หิว อร่อย น้ำพริกอย่างเดียวอร่อย แล้วก็ผักสดๆ วันนี้ผักดอง นานๆกินอร่อยผักดองก็อร่อย เมนูแบบบ้านๆกินแบบ ประหยัดประหยัดพอเพียง ไม่ถูกหวย ก็เลยกินแค่นี้ไม่มีอะไรกิน <laughs> สำหรับคนที่ไม่ถูกหวย ดูเอาไว้นะครับ <laughs> ย้ำหลายได้หลายทีย้ำหลายๆทีคนที่ไม่ถูกหวยกินไหม ไม่ต้องกินเยอะ เอาไว้เล่นงวดหน้าแก้มือใหม่ อย่าลืมนะครับฝากช่องด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะ ท่านใดดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับ อย่าเพิ่งเลื่อนหนีนะดูให้จบแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
คุณตากินข้าวไหม ไม่กินเลยนะ
นี่ไงแม่ไปเอาให้หนูแล้วนี่
อืม
โอ้แม่ทำไมมันไม่สวยอ่ะเออน่ากินไปเถอะ
ดูจับกล้องให้หน่อย
เรื่องนี้เป็นเพียงการแสดงเท่านั้นนะคะ สิ่งที่เห็นในคลิปคือการแสดงทั้งหมดไม่ใช่เรื่องจริงจ้า
มีตังอร่อยไหม
ยังไม่ได้กิน
<laughs>